ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาเก็บเห็ดครับ มาเบิ่ง มีบ่น้อเห็ดนี่เนาะ โอ้ มีเว้ย เห็ดนี่วะ โอ้ เห็ดหยังเนี่ย ดอกยังงาม เห็ดหาด พุ้น อยู่ทางในพุ้น อุ๊ย อื้อหือ ดอกเบ้อเร่อเลย ยุงกะกัด อุ้ย นี่หอยเดือพร้อม พุ้นนะ อื้อหือ ดอกเบ้อเร่อเลย พุ้นนะ มีอีกบ่ มีอีกไหม สองดอกเบ้อเร่อเลย เฒ่า เฒ่า เห็ด เห็ดหาด มีหมู่มันบ่ มันน่าสิมีหมู่มันอยู่นะ ดอกเบ้อเร่อเลย มีสองดอก หาเบิ่งที่มีหมู่มัน สองดอก